โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็หายกันไปเป็นเดือนเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีติดงานครับช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับผม ก็ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันด้วยนะครับไป ก็ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากไม่รู้จะเป็นยังไงเราไปดูเนื้อเรื่องกันต่อดีครับผม ต่อจาก part ที่แล้วจบภาคเซลมาอันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาบอกให้เราไป วิหารเทพ ไป ไปปรึกษาพิโกโลดู ปรึกษาเรื่องอะไรเอ่ย อ่าคุณพิโกโล มีเรื่องอยากปรึกษานะครับ
相談は構わんが、
จะปรึกษาก็ได้อยู่หรอก
なぜお前はスーパーサイヤ人の姿のままいる？
แต่ทำไมเจ้ายังอยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าอยู่ล่ะ เอ่อ
うまく言葉にできませんが、
ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า
もうしばらく修行を続けたいんです。孫の死に責任を感じているのか。
อยากฝึกวิชาต่ออีกสักพักนะครับ คิดว่าการตายของซุนเป็นความผิดของเจ้าเหรอ
それもあります。でも
ก็มีส่วนนะครับ
これからは僕は
แต่จากนี้ไป
平和を守っていかないといけないと思います。
ผมคิดว่าต้องปกป้องรักษาความสงบสุขต่อไปนะครับ
だから
ก็เลย
もう少しだけ
อยากให้ร่างกายเคยชินกับร่างซุปเปอร์ไซย่าอีกสักหน่อย
スーパーサイヤ人の姿でなるほどな。
อย่างนี้นี่เอง
どうやら俺が気をもむ必要はなかった。
ดูเหมือนว่าข้าจะไม่จำเป็นต้องกังวลแล้วล่ะ
え？倒したと思われていたフリーザが
ฟรีเซอร์ที่เคยคิดว่าจัดการไปแล้วยังกลับมาปรากฏตัวได้
再度現れたのも、しばらくは油断できないと考えてい
ข้าจึงคิดว่าไม่ควรประมาทไปอีกสักพักแล้วนะ
た。もしセルが蘇ったり、
ถ้าเซลล์คืนชีพหรือมีมนุษย์ดัดแปลงตัวใหม่ปรากฏตัว
新たな人造人間が現れでもした場合、
คนที่จะเอาชนะก็คงมีแต่เจ้า
勝てるのはお前だけだろう。だから、お前。
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นท่าทีว่าเจ้าชะล่าใจอยู่แล้วก็ การจะกระตุ้นให้เจ้าลุกขึ้นสู้อยู่พอดีแต่ว่า
その必要はなかったようだ。
ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
そうだったんですか。
งั้นเหรอครับ
気にかけてくれて
ดีใจจังที่เป็นห่วงนะครับ
嬉しいです。<laughs> それより具体的な修行方法は考えた。
แล้วคิดวิธีฝึกวิชาอย่างเป็นรูปธรรมไว้บ้างยังล่ะ
ただスーパーサイヤ人の状態でいいんだろう。それが
ไม่ใช่แค่อยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าเท่านั้นหรอกใช่ไหม คือว่า
まだいい方法が浮かばなくて。まあ
ยังนึกวิธีไม่ออกนะครับ นั่นสินะ
無理もあるまい。
เจ้าคงฝึกวิชา
精神と時の部屋で大抵の修行はやり尽くしただろうしな。何かいい方法はないでしょうか。
แทบทุกรูปแบบในห้องกาลเวลาไปแล้วด้วย มีวิธีดีๆไหมครับ
お前のパワーはおそらく限界近くまで高まっている。
พลังของเจ้าน่าจะเพิ่มจนใกล้ขีดสุด พลังต่อสู้ที่มากกว่านั้นคงจะไม่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืนหรอก
それ以上の戦闘力は一朝一夕では得られないだろう。
แต่ว่าความแกร่งของจิตใจก็เป็นอีกเรื่องนะ
心の
ความแกร่งของจิตใจเหรอครับ
強さですか。孫もああ見えて戦いの時は冷静だった。
เห็น ซุนเป็นอย่างนั้น เวลาต่อสู้ก็เยือกเย็นมาก
ごはん、
แต่โกฮัง
やはりお前は
นายน่ะยังมีความใจอ่อนเหลืออยู่
まだまだ甘さが残っている。
มันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับ
僕が冷静だったら
ถ้าผมสงบเยือกเย็นได้คงไม่ทำให้เซลล์ระเบิดตัวเอง
セルを自爆させることもありませんでした。でも
แต่ว่า
どうしたらいいんでしょう。
ต้องทำยังไงดีล่ะครับ
そうだな。
นั่นสินะ
これは激。
นี่อาจจะเป็นยาที่อันตรายก็ได้ แต่ว่า
ベジータと修行してみた。
ลองมาลองฝีมือกับเบจิต้าดูไหมล่ะ
ほど甘えに厳しい男は
ไม่มีใครที่เข้มงวดกับอ่อนแอได้เท่าเขาหรอก
他人だけでなく
ทั้งคนอื่น
自分にもな。
แล้วก็ตัวเองด้วย
もしかすると
ไม่แน่ว่า
の修行から
จากการต่อสู้กับเขา
何かヒントが得
เจ้าอาจจะได้ข้อคิดอะไรก็ได้
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ
ベジータさんに手合わせを頼んでみます。
จะลองขอประลองฝีมือกับคุณเบจิต้าดูนะครับ โอเค อ่า จะไปหาที่ Capsule Corporation เออ กดผิดกด Capsule Corporation โอเค ดีแล้ว ไปหาคนเบจิต้าเลย เดี๋ยวกันนะ เราไม่ได้เล่นนานรู้สึกโกฮังมันจะมีท่าอะไรให้ใช้บ้างไหม
เออก็ไม่มีสินะ นี่ไงพลังขึ้นเต่า
แล้วเบจิต้าอยู่ไหนนะ เอาห้องนี้ปะก็ไม่อยู่เนี่ย อยู่ไหนวะโอ้โห เจอสักที อยู่ห้องนี้นี่เอง หาตั้งนาน
何の用だ。
มีธุระอะไร
手合わせを
ช่วยเป็นคู่ต่อสู้ให้หน่อยได้ไหมครับ
お願いできません。お父さんを死なせてしまったの
ผมทำให้คุณพ่อต้องตาย
僕のせいだから。
มันเป็นความผิดของผม ผมต้องแกร่งขึ้นอีกให้ได้
僕はもっとならなきゃいけないんです。お父さんの代わりに
ผมจะต้องปกป้องความสงบสุขต่อไป แทนคุณพ่อให้ได้
平和を守っていかなくちゃ。
ふざけるな。
อย่ามาทำเป็นเล่นนะ
カカロットが死んだのが貴様のせいだと。
บอกว่าคาคารอตตายไป เป็นเพราะแกงั้นเหรอ
代わりだと。
และบอกว่าเป็นตัวแทนของคาคารอตงั้นเหรอ
うぬぼれるのもいい加減にしや
อย่ามาทำตัวเหลืองให้มากนักสิ
え、
เออ
そ、その。
เออ จุบ้าเอ้ย ตั้งใจว่าจะไม่ต่อสู้อีกแล้วเชียว แต่เปลี่ยนใจแล้ว ผมมาสิ จะขยี้แกให้เละเลย เดือดอะไรขนาดนั้นนะเบจิต้า เออน่าอึ้งเลย มา เบจิต้าเขาเดือดอะไรของเขาอะฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าแกไม่ไม่ใช่ตัวแทนของคาคารอตเออบล็อก นั่นแหละ ไปสวน ตุยท้อง แค่นี้จะตกใจไปละ อะไร อะไรเวจิต้าเนี่ย เอาเล่นไงวะเนี่ยลืม X เราชนะใช่ไหม ใช่แหละ ตบ เป็นอะไรไป พลังของหมอนั่นไม่ใช่แค่นี้หรอกนะ โอเค เบจิต้า อุ๊ย หลบทัน นี่ไง เบรกแตกแล้วเบจิต้า โอ๊ย เรากลับล่างก่อน หมด ใจเย็นสิเบจิต้า โอ้โห มา โอ้ย เรียบร้อย ลูกคาคารอตจริงๆสินะ ทำให้นึกถึงเจ้านั้นขึ้นมาได้
ベジータさん。
คุณเบจิต้า ไม่มีไร พอแล้ว นี่ได้เอสด้วยขนาดไม่ได้เล่นตั้งนาน ตอนที่กำจัดเซลล์ไม่น่ามีฝีมือแค่นี้นะ ออมือสินะ
そ、そんなことは。
เรื่องนั้นมัน คนอ่อนแออย่างแกน่ะ คิดว่าจะเป็นตัวแทนของคาคารอตได้เหรอ โจบ้าเอ้ย อืม
ベジータさんの言う通りだ。
อย่างที่คุณเบจิต้าบอกเลย
お父さんの代わりだなんて、
ผมหลงละเริงเกินไป
うぬぼれてた。
คิดจะมาเป็นตัวแทนคุณพ่อ
もっと
ต้อง
自分を見つめ直さない。
พิจารณาตัวเองใหม่แล้วล่ะ
もうしばらく
ฝึกวิชาต่อไปใน
スーパーサイヤ人
ร่างซุปเปอร์ไซย่าอีกสักพักละกัน
修行を続けよう。
คุณแม่อาจจะไม่ชอบ แต่ว่า
母さんは。こんにちは。
ฮัลโหล คุณโกฮัง เอ๊ะ นี่มันเสียงเดนเด้ใช่ไหม มีอะไรเหรอ ครับ มีเรื่องอยากจะขอรบกวนหน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาช่วยมาที่วิหารเทพหน่อยได้ไหมครับ วิหารเทพเหรอ อืม เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ありがとうございます。
ขอบคุณครับ รออยู่นะครับ
火が体中に満ちてくるぞ。
รู้สึกท่วมทันอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ไปวิหารเทพกดผิด เออผมว่าเดี๋ยว ถ้าเราไปที่ใกล้เคียงตรงไหนเราแวะเก็บดราก้อนบอลหน่อยดีกว่านะ รู้สึกว่า ไม่ได้นี่เลย เดี๋ยวเราแวะ ถ้าเราอยู่ใกล้เคียงก็แวะเก็บดราก้อนบอลนิดนึง ไงเดนเด้ อ่ะ คุณโกฮัง เห็นบอกว่ามีเรื่องจะไหว้วานผม
はい。
ใช่ครับ คือกำลังคิดว่าหลังจากนี้จะเพิ่มพลังให้กับเทพมังกร อ่ะ เพิ่มพลังให้เทพมังกรเหรอ
そうですね。
จากนี้ไปก็อาจจะมีตัวชั่วร้ายที่แข็งแกร่งกว่าเซลล์ปรากฏตัวอีกก็ได้ ก็เลยต้องเตรียมรับมือไว้นะครับ แต่จำเป็นต้องใช้ วัสดุหลายชิ้น เลยอยากขอความร่วมมือจากคุณโกฮังนะครับ
どうでしょう。
ถ้าเทพมังกรเพิ่มพลังได้ก็น่าจะช่วยเหลือทุกคนได้ เพราะฉะนั้นรบกวนหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม ต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วล่ะ แล้ววัสดุที่จำเป็นคืออะไรเหรอ
ありがとうございます。
คิดแล้วว่าคุณโกฮังต้องตอบตกลง ขอบคุณครับ งั้นจะบอกวัสดุที่จำเป็นเลยนะครับ คริสตัลเจ็ดสี โอเค ช่วยเอามาให้ด้วยนะครับ
はい。
เข้าใจละ จะไปเก็บมาให้
あの。
อ่ะ รอก่อนนะครับ อ่า หินแร่ที่คริสตัลเจ็ดสีหายากมาก ไม่แน่ว่าอาจจะหาไม่เจอในทันทีก็ได้นะครับ เอ้า เดนเด้ก็ไม่รู้เหรอ
はあ。
ครับ อย่างน้อยเท่าที่กวาดตามองไปทั่วๆแผ่นพื้นแผ่นดินแล้ว ก็ยังหาไม่เจอเลย
うーん。
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย แม่เฒ่าหมอดูอาจจะรู้ตำแหน่งก็ได้นะครับ
え？
งั้นเหรอครับ
ええ。
อืม เป็นคนที่สุดยอดสามารถทำนายอะไรถูกหมดเลยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นคนคนนั้นก็น่าจะอยู่ที่เมืองตะวันตกนะครับ อยู่ในเมืองนั้นเหรอ หายากอะเนี่ย ยังไงก็จะลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวก่อน มีคำทำนายด้วย
どうしよう。
อ่ะ จริงด้วย ใช้นี่สิ ได้รับถุงที่อัดแน่นไปด้วยทรายสีทอง เอ๊ะ จะดีเหรอ ถ้าเพื่อพระเจ้าแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วที่นี่ถึงจะมีเงินก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
はい。
เข้าใจแล้ว งั้นไปแล้วนะเดเด้
はい。
ครับ ฝากด้วยนะครับ
いや、大きいから目立つよね。あの、
อ่า
そうじゃ。
สถานที่ที่มีคริสตัลเจ็ดสีใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมรู้ล่ะ
ああ。
<laughs> คิดว่าฉันเป็นใครน่ะ เรื่องแค่นั้นทำนายเอาก็รู้ งั้นเหรอครับ
のう。
เอา รับฝากค่าทำนายมาใช่ไหมล่ะ อ่ะ จริงด้วย
はい。
ครับ โอเค
よかろう。
อืม งั้นจะทำนายให้แล้วนะ อืม เห็นเรืออับปางอยู่ทางตอนใต้ของบ้านเต่า เรืออับปางเหรอ แปลว่าอยู่ในทะเลเหรอ
そうじゃ。
ใช่แล้ว เรือที่บรรทุกคริสตัลเจ็ดสีดูเหมือนว่าจะอับปางและจมลงไปในเมืองนานแสนนานมาแล้ว แล้วก็เห็นว่ามันจมอยู่ใกล้ๆตรงนั้น ฉันจะทำเครื่องหมายตำแหน่งอย่างละเอียดนะลงในแผนที่ให้นะ ยังไงก็ระวังอย่าจมน้ำแล้วกัน โอเค อ่า เราต้องไปบ้านเต่าใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะ ช่างมันก่อน ไปบ้านเต่าก่อน เดี๋ยว แวะเก็บบอลด้วย ก่อนหน้านั้น Dragon Ball Dragon Ball จ๋าพี่มาแล้ว โอ้ไม่อยากสู้อ่ะคืออยากสู้อ่ะ เออ นี่ หกดาว โอเค ต่อไปเราก็ไปทำภารกิจกันได้ละ ตรงไหนวะ อ๋อ
僕でもなんとか勝てそうだな。
น่าจะไปถูกทางนี้แหละ
僕でもなんとか勝てそうだな。
แค่บินชนก็แตก เออดีว่ะไม่ต้องสู้ด้วย รู้สึกตัวแดงๆถ้าเราบินชนแล้วเหมือนบังคับสู้นะ แต่พวกตัวอย่างนี้ลองชนอีกสักที อ่ะใช่ด้วย ถ้าถ้ากดเหมือนแบบบูทอะ มันจะชนแล้วแตก อ่าเห็นหมอบอกอยู่ใต้น้ำใช่ไหม นี่ไงเรืออับปาง
雨が沈んできた。
แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ไงเจอละ โอเคได้คิดตาเจ็ดสีมาแล้ว แล้วก็ต้องไปที่ไหนอะ จะจมน้ำตายก่อนไหมเนี่ย โอเค ไปที่วิหารเทพ ไปให้เดนเด้เหรอ ใกล้จะมาหรือยังนะโห เดนเด้เอามาแล้ว
ありがとうございます。
ขอบคุณครับท่านี้ก็สมบูรณ์แบบแล้ว เพิ่มพลังเทพมังกรเนี่ยต้องทำยังไงเหรอ เพราะว่ามีส่วนที่แตกต่างระหว่างโลกกับดาวนาแมกอยู่ครับ ทำให้ไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้ ก็เลยต้องซ่อมตรงนั้นนะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละท่านี้ก็ปรับเรียบร้อย เอ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ ลองใช้ Dragon Ball ดูสิครับ คิดว่าการขอพรได้เพิ่มพลังขึ้นแล้ว เข้าใจแล้ว เนนเด้นี่สุดยอดจริงๆด้วย คือยังไงเพิ่มพลังที่เป็นเจ้ามังกร ขอพรได้เยอะขึ้นเหรอ หรือว่าจาก ที่ อะไรอะ ที่จากทีมไม่ตามจะชอบเลยมาเรื่องของพวกอ๋อ เพิ่มพลังนี่คือ ยังไงวะ เดี๋ยวแวะสวนเสียก่อน น่าจะเมื่อก่อนที่แบบเราขอพรอันนี้ไม่ได้นั่นต่อไปน่าจะ ขอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราแวะเก็บ Dragon Ball แป๊บนะครับ ทำได้ว่าเห็นอยู่นี่ไง โอเค เอ่อ ต่อไป quest เราให้ไปกลับบ้านใช่ไหม แวะเก็บบอลอีกลูก เอบอล อ้าว อ้าวชนไม่โดน ชึบ อุ้ยอะไรของชาวบ้านเต็มหมดเลยอะ
これは
โอ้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 
よし、これはいいものだぞ。
แหมบอลสามลูกแล้วไปกลับบ้านก่อนดีกว่า หืม มีภารกิจร้องด้วย คืออะไรอ่ะ ที่คิดเฉยๆก็แปลว่าโลกสงบสุขแล้วสินะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า โอเค
ごはんちゃん。
โกฮังกลับมาแล้วเหรอ
やっとその不良みてえな
ในที่สุดก็ยอมอ่านหนังสือสงบสงบได้สินะ
もうやめてけれ。わ、
แม่จะเอา
わかったよ。
เข้าใจแล้วจะเลิกทำตอนอยู่บ้านแล้วกัน
してはやめいつか学校に行くことになったら不良だと思われちまう。
สักวันถ้าไปโรงเรียน เขาจะคิดว่าเป็นเด็กเกเรนะ
人前ではやめてけれ。
อย่าอยู่ในร่างนั้นต่อหน้าคนอื่นนะ
しゅ、
จะ
修行の時だけにするよ。
จะอยู่ในร่างนี้เฉพาะเวลาฝึกวิชาก็ได้จริงสิ
そうか。僕もいつか
สักวันหนึ่งผมก็ต้องไปโรงเรียนสินะ
学校に行くんだな。
เย้เรียบร้อย อ่ะจบแล้ว part นี้
によって
โลกรอดพ้นจากเงื้อมือของเซลล์ด้วยฝีมือของพ่อลูกซุน
人々は平和な
ผู้คนจึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข
しかし
แต่เมื่อเคยชินกับความสงบสุขนั้น
慣れてしまうと
คนที่โง่เขลาก็เพิ่มมากขึ้น
増え始めてくる。人間とは
มนุษย์ก็เป็นเช่นนั้น
ものだ。
อ๋อโกฮังโตแล้วตอนต่อไป จอมันบู จอมันบูคืนชีพการตัดสินสุดขอบโลก